สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 466 นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างเดี๋ยวจะให้ค่าปรึกษาก็จะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอในช่อง YouTube นะครับ และตอนที่ 466 เนี่ยก็ เป็นคำถามของแฟนคลับอีกแล้วนะครับว่าเป็นกรณีที่ถ้าถูกฟ้องว่าเป็นชู้นะครับแต่ความจริงคนที่เป็นชู้เนี่ยเป็นแค่เพื่อน ไม่ได้เป็นชู้จะต้องทำอย่างไร อย่างเช่นนะครับ มีแฟนคลับถามมาว่า มีแฟนคลับหลายคนเลยนะครับถามเลยว่า ถ้าเกิดว่ากรณีที่ตัว ภรรยาหลวงเนี่ยมาฟ้อง หย่าและฟ้องอ้างว่าคบหาชู้ซึ่งเป็นหญิงชู้เนี่ยอ้างว่าไปคบหาหญิงชู้แล้วขอหย่าเนี่ย หาก เราซึ่งเป็นหญิงชู้เนี่ยเราไม่ได้เป็นชู้นะครับเราเป็นแค่เพื่อนเนี่ย เราจะต้อง ให้การต่อศาลอย่างไรบ้างนะครับเราต้องให้การต่อศาลอย่างไรบ้าง นะครับแน่นอนว่าถ้าเราไม่ได้เป็นชู้จริงๆเนี่ย มันไม่มีใครหรอกครับที่จะต้องยอมรับว่าเป็นชู้นะครับเขาก็ต้องปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นชู้แต่เขาเป็นแค่เพื่อนนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานนะครับอาจจะเป็นแค่เพื่อนนะครับ ที่รู้จักหรือเป็นญาตินะครับกันและรู้จักกันมานาน นะครับอันนี้ หรืออาจจะเป็น เพื่อนสมัยเรียนนะอันนี้ก็มีนะครับหรืออาจเป็นเพื่อนที่ทำงานเก่าอย่างนี้ก็เคยมีแต่ไอประเภทที่มาบอกทนายว่า เป็นเพื่อนที่ทำงานเก่าหรือเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะครับแต่ว่าตัวเองไปคบหากันมีความสัมพันธ์อันนี้ แน่นอนว่า ถ้าแพ้ขึ้นมาก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายอันนี้เราไม่ติดใจอะไร แต่กรณีที่ทางชู้เนี่ยที่โดนอ้างว่าเป็นชู้เนี่ย ตัวภรรยาหลวงฟ้องว่าหญิงคนเนี้ยเป็นชู้ทั้งที่หญิงคนเนี้ยไม่ได้เป็นชู้ จะต้องให้การอย่างนี้ครับว่า1ไม่ได้เป็นชู้ถูกไหมครับ2นะครับไม่ได้แสดงตนอะไรก็ว่าไปไม่ได้แสดงตนโดยเปิดเผยไม่ได้อยู่กินหลับนอนนะครับ ไม่ได้มีภาพถ่ายนะครับไม่ได้แสดงซึ่งความรักมีแค่ภาพคู่นะครับแล้วก็ไม่ได้หลับนอนบ้านเดียวกันอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ทีนี้ครับ มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมได้รับจากแฟนคลับนะครับเป็นเรื่องแปลกมาก เป็นเรื่องแปลกยังไงก็คือภรรยาหลวงเนี่ย ฟ้องนะครับ ตัวสามีนะครับอ้างว่าไปคบหากับหญิงชู้นะครับพอไปอ้างว่าคบหากับหญิงชู้นะครับ ตัวสามีนะครับก็เลยนะครับ จะต้องยื่นคำให้การถูกไหมครับว่าผู้หญิงคนนั้นนะเป็นแค่เพื่อนนะครับทีนี้สมมุติว่าเราอ่านแค่คำฟ้องของตัวภรรยาหลวงเนี่ย เราอาจจะมองในแง่นะครับไม่ลึกพอนะครับถ้าศาลอ่านเฉพาะคำฟ้องของภรรยาหลวงเนี่ยมันก็หนังคนละม้วนเพราะว่าภรรยาหลวงเนี่ยอ้างนะครับว่า จำเลยที่1ซึ่งเป็นสามีเนี่ยไปคบหากับจำเลยที่2ซึ่งเป็นเมียน้อยนะครับแล้วมีความสัมพันธ์โดยอยู่กินฉันสามีภรรยาบ้านเดียวกันตัวภรรยาหลวงไปพบเจอนะครับจำเลยที่2อยู่ในบ้านเดียวกันกับจำเลยที่1เอาสิ แล้ว ก็อ้างว่าตัวภรรยาหลวงซึ่งเป็นโจทก์เนี่ยไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับกลับมาก็เลยรู้ว่าไอ้นี่มันเล่นชู้กันนี่นะครับอ้างว่าจำเลยที่1กับจำเลยที่2เนี่ย ได้มีการเล่นชู้แอบเล่นชู้กันทั้งที่โจทก์ไม่ทราบนะครับ อันนี้ถ้าเราอ่านคำฟ้องอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราอ่านโดยผิวเผินเราไม่รู้ข้อเท็จจริงของทางจำเลยเนี่ยเราก็อาจจะเข้าใจนะครับว่าตัวฟ้องของโจทก์เนี่ยอ้าง เป็นความจริงว่าจำเลยที่1คบหากับจำเลยที่2แต่ทีนี้ครับเมื่อเราได้สอบถามกับตัวสามีที่จดทะเบียนสมรสกับโจทก์ซึ่งเป็นภรรยาหลวงแล้วเนี่ย เราก็ได้ความว่าอย่างนี้ครับความจริงเป็นอย่างนี้ครับคือ กรณีนี้เนี่ยภรรยาหลวงเนี่ยเขามีชู้นะครับเขามีชู้เขาหมายความว่าเขาไปมีสามีคนใหม่เขาก็เลยอยากฟ้องหย่านะครับพอเขาขอจำเลยที่1หย่าไม่ได้นะครับจำเลยที่1เป็นสามีบอกว่าไม่ได้ผิดอะไรนะครับไม่ได้คบชู้ ตัวโจทก์เนี่ยต้องการเรียกร้องเงินจากจำเลยที่1แล้วก็ต้องการไปอยู่กับสามีคนใหม่ซึ่งจำเลยที่1แน่นอนว่า มีข้อมูลแต่อาจจะไม่มีภาพถ่ายที่เป็นหลักฐานว่าโจทก์ไปคบหากับผู้หญิงคนใหม่นะครับอาจจะเป็น เพราะว่าโจทก์ไปคบหากับสามีคนใหม่นะครับ อันนี้เรารู้อยู่แล้วแหละครับทีนี้ อันนั้น คือประเด็นสาเหตุที่ทำไมเขาถึงฟ้องนะครับทำไมโจทก์ถึงฟ้องทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าจำเลยที่1กับจำเลยที่2เนี่ยเป็นแค่เพื่อนกัน โดยคดีนี้เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าจำเลยที่2ซึ่งเป็นเพื่อนเนี่ย จะต้องต่อสู้นะครับว่า1นะครับโจทก์เนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าจำเลยที่1กับจำเลยที่2เนี่ยคบ อยู่บ้านเดียวกันก็จริงแต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันเนื่องจากโจทก์เนี่ยก็เคยหลับนอนนะครับอาจจะเคยหลับนอนอยู่กัน3คน กับ จำเลยที่1กับจำเลยที่2และก็นอนก็รู้ว่า จำเลยที่2เนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์ทำนองชู้สาวกับจำเลยที่1ซึ่งเป็นสามีของโจทก์ซึ่งเป็นภรรยาหลวงตามที่ภรรยาหลวงกล่าวอ้างนะครับทีนี้ประเด็นนะครับถ้าเขารู้อย่างนี้เนี่ย นะครับว่า ตัว เพื่อนนะครับไม่ได้เป็นเมียใหม่ของสามี เขาฟ้องอย่างนี้เนี่ย มันแน่นอนว่ามันก็ไม่มีหลักฐานนะครับว่า เขาแสดงตนโดยเปิดเผยเพื่อมีความสัมพันธ์กับจำเลยที่1ถูกไหมครับ ทีนี้พอไม่มีหลักฐานตรงนี้ในแชทไม่ว่าคุณจะอ้างว่าเขาไปทำอะไรกันนะครับมันก็รับฟังไม่ได้นะครับ โดยจำเลยที่2ซึ่งเป็นเพื่อนเนี่ยอาจจะต้องนำพยานบุคคลคนอื่นนะครับที่อาจจะรู้เห็นเหตุการณ์ว่าเรารู้จักกันกับจำเลยที่1มาตั้งแต่เด็กเราเป็นพี่น้องกันเรานับถือกันเหมือนญาตินะครับเหตุที่มานอนบ้านเดียวกันอาจจะเป็นเพราะความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในญาติมิตรนะครับว่าจำเลยที่2อาจจะไม่มีบ้านนะครับ อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นเหตุหรือว่าจำเลยที่2เนี่ยไม่มีพี่น้องคนอื่นเลยแต่อยู่ในบ้านที่อยู่กับจำเลยที่1ซึ่งเป็นสามีเนี่ย จำเลยที่2ซึ่งเป็นหญิงชู้เนี่ย ก็ไม่ได้นอนห้องเดียวกันโดยอยู่แค่ชั้นล่างอยู่ในบ้านเดียวกันก็จริงแต่อยู่ชั้นล่างหรืออาจจะอยู่คนละห้องนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุแล้วก็จะต้องนำสืบนะครับว่า ทางสามีจะต้องสู้คดีเข้าไปนะครับทำนองว่า โจทก์เนี่ยคบหากับสามีคนใหม่นะครับแล้วก็อาจจะต้องนำสืบว่า ตัวโจทก์เรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตรเกินสมควรเพื่อโจทก์เนี่ยจะเอาค่าเลี้ยงดูบุตรตรงนี้ไปใช้จ่ายในชีวิตของโจทก์เอง อันนี้มันก็เป็นข้อเทคนิคเบื้องต้นนะครับแล้วเราก็จะต้องนำสืบว่า โดยปกติแล้วเนี่ย ไม่ได้มีเหตุทะเลาะกันอย่างรุนแรง เรานะครับซึ่งเป็นสามีเนี่ยไม่ได้มีเหตุทะเลาะกับโจทก์ซึ่งเป็นภรรยาหลวง นะครับในเรื่องที่ จำเลยที่2มานอนอยู่บ้านนะครับจำเลยที่2เป็นหญิงชู้นะครับโจทก์อาจจะรู้อยู่แล้วว่าจำเลยที่2เป็นหญิงชู้แต่ก็ เมื่อก่อนก็อยู่ในบ้านกันดีนะครับ อยู่ในบ้านกันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่พอโจทก์อยากมีแฟนใหม่เป็นผู้ชายคนใหม่เนี่ยโจทก์ก็อาจจะอยากที่จะคบหากับ ผู้ชายคนใหม่นะครับเพราะว่าจำเลยที่1ไม่ยอมหย่าอย่างนี้ก็เป็นต้นนะครับแต่ว่า ผลสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อเราสอบถามทางจำเลยที่1ซึ่งเป็นสามีเนี่ย เขาก็ต้องตอบแน่นอนว่าถ้าเขาฟ้องหย่าขนาดเนี้ย เราก็ต้องหย่า เพราะว่าไม่ก็คง ส่วนมากก็ไม่มีผู้ชายคนไหนแล้วครับว่าจะไปคบหากับตัว คนที่มาฟ้องหย่าเราอันนี้แค่ เบื้องต้นโดยทั่วไปนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่คนที่ถูกฟ้องว่าเป็นชู้แต่เป็นเพื่อนเนี่ยจะต้องสู้เนี่ยเราก็ต้องอาจจะต้องดูพฤติการแวดล้อมอย่างอื่นด้วยนะครับเช่น ชู้เนี่ยอายุมากกว่าสามี10 ปี 20 ปี 30 ปี จะเป็นภรรยาของสามีได้ยังไง ถ้าเอาชู้นะครับซึ่งเป็นที่โจทก์อ้างว่าเป็นชู้เนี่ย เป็นแค่เพื่อนเนี่ยมาเปรียบเทียบอายุของโจทก์เนี่ยอายุของโจทก์เนี่ยอายุแค่20 กว่าสมมติ20 กว่านะครับ ที่โจทก์ฟ้องจำเลยที่2ที่อ้างว่าเป็นชู้เนี่ยอาจจะ50 <laughs> แล้วบอกว่าเป็นชู้ของสามีแน่นอนผู้ชายทุกคนเนี่ยเวลา จะคบหาผู้หญิงคนไหนเนี่ยเราก็ต้องดูอายุด้วยนะครับว่าผู้หญิงคนนั้นอายุอ่อนกว่าเราไหม ส่วนมากก็จะต้องเอาคนที่อายุอ่อนกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อที่ให้ศาลเนี่ย สงสัยได้ว่าเขาตกลงแล้วเนี่ย เขาเป็นเพื่อนหรือเป็นชู้นะครับผมก็จะสรุปไว้แค่แนวแค่นี้ในเบื้องต้นนะครับว่ามันมีประเด็นอย่างนี้ที่น่าสนใจ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้มาให้การอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นเบื้องต้นนะครับว่าถ้าเป็นเพื่อนกับเป็นชู้เนี่ยมันต่างกันยังไงมันต่างกันยังไงเท่านั้นนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่466อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกับทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่ก่อนหน้าสวัสดีครับ